โดยท่านผู้กำกับการพันตำรวจเอกภูนนท์บุตรโลบล แดงนำทีมโดย คุณวัชรพลรวมพล
ปกครองนะครับแล้วก็ทีมร่วมกตัญญูนะครับ สี่ทีมนี้ก็พูดเรื่องฟุตบอลก็ ถือว่าสูสีกันนะครับทีมผมอาจจะอ่อนกว่าเพื่อนนะครับแต่ถ้าพูดเรื่องการทำงานเนี่ยสี่ทีมนี้ทำงานร่วมกันอย่างแข็งขันนะครับในพื้นที่วิหารแดงเนี่ยผมถือว่าผมโชคดีมากมาเป็นนายอำเภอวันนี้ ครบหนึ่งปีเมื่อวานนะครับก็ได้เจอทีมพี่ๆทุกๆคนมาช่วยงานกันเนี่ยทำการงานได้อย่างดีมากเลยแล้วก็ทำให้ปัญหาโควิดรวมถึงปัญหาภัยพิบัติต่างๆที่เรามีเนี่ยได้เบาบางลงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะทีมร่วมกตัญญูที่จัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลในวันนี้เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ ผมเชื่อว่ากีฬาฟุตบอลเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่นิยมมากที่สุดในโลกด้วยนะครับการที่เราได้มาเจอกันแบบนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยนอกจากเตะบอลเชื่อมความสัมพันธ์กันแล้วเรายังได้มีคอนแทคเรื่องงานเรื่องอื่นได้นั่งคุยได้พูดคุยกันด้วยนะครับแล้วก็ได้รู้จักหน้าค่าค่าตากันนะครับไปทำงานที่ไหนพบเจอที่ไหนก็ได้ทักทายกันนะครับก็ถือว่าเป็นความสมัครสมานสามัคคีในการ ที่จัดให้มีการแข่งขันครั้งนี้ขึ้นมานะครับก็รับปากท่านนายกฉลวยแล้วถ้าผมไม่ติดภารกิจเนี่ยอยากมาร่วมเตะด้วยทุกวันอังคารอย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายนะครับมันสุขภาพอาจจะไม่ได้ดีเพราะเจอโควิดเยอะเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายแต่หลังจากนี้
สองหนึ่ง
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สพิกวางจังหวะนี้ไหลขึ้นมาฝั่งขวาสกัดออกไปเฮ้ยบอลเลยมาฝั่งขวาอีกทีย้อนตั้งต้นใหม่ที่เซนเตอร์ของฝ่ายบริหารขึ้นมาฝั่งซ้ายขวาพลิกมาเจ้านี้แม่เพื่อนไม่ทันครับโตกลับไวมากของฝ่ายปกครองวิหารแดงสับขาสับขาหลอกจะให้ย้อนมาฝั่งซ้ายติดฝ่ายบริหารบ้างแล้วเจ้านี้ยิงไกลเลย วิ่งไม่ฝั่งซ้ายโยกขึ้นมาเอาหุ่นเลยมาเกือบเป็นตัวขึ้นมาแล้วแล้วยังเป็นฝั่งของจังหวะนี้หมายเลขเจ็ดสิบสองแล้วโยนมาจังหวะนี้เคยมงสู้ที่กลางอากาศแล้วยังไงยังขึ้นอยู่ที่นายอำเภอเอาแล้วเข้าซ้าย ยังเข้าซ้ายทีนึงไหลไหลไปฝั่งขวาแล้วตั้งป้อมเจ้านี้หลุดไปหลุดไปคืนมาสกัดไว้ได้คืนมาอีกทีนึงบอลยังสกูอยู่ที่แดนกลางพาบอลขึ้นมาครับ ฝั่งอยู่โต้กลับไว้บ้างของฝ่ายบริหารพาบอลขึ้นมาหลุดมาหลุดมาหลุดหลุดหลุดโอ้โห บอล ไม่ถึงก็หาบอลขึ้นมาดีจะยิงว่าเรายิงโอ้โห บอล แม่กำลัง
โหลบเลยโปโปเลยโปหลบพี่แม่ตรงนั้นละโป
เราอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญธรรมอุ้ยอาชีพเต็มที่ตรงนี้ เต็มที่ฮะ บุกย้อนมาทีบอลเลยมาหาฝั่งมูลที่ร่วมกตัญญูลูกดอกมาตอนนี้โอ้ยถึงจะสองประตูฮะ โอ้ยบินแล้วก็ลุดมาครับของประตูสายมีสายมีไหลมาปล่อยมาพิษตรงนี้ยังอยู่ได้หรือเปล่าสามประตูจุดโทษนะจุดโทษนะเทพมาก่อนแล้วเข้าซ้ายโอ้ย